นายสินชัย ธนินซ้อน อัยการสูงสุด และนางปรียนุช ธนินซ้อน นายกสมาคมภริยาอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอาดุล ศรีโชคพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์และคณะกรรมการร้านกรมราชทัณฑ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ว่าที่ร้อยตรีถวัน รุ่งสาคร นายกสภาทนายความและคณะกรรมการร้านสภาทนายความเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางชลพัฒน์พิมพา นายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพรัชดาภิเษกและคณะกรรมการสโมสรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพระฤกษ์ของมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนเนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาววิลาวัลย์ วนบุรงวัน กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิไทยคนละครึ่งนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางเฉลิมขวัญ นิวาสวงศ์ กรรมการมูลนิธิท่านผู้หญิงดุษฎีมาลาและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆและพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิไอซียูให้แก่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี นายเศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย และนายรณรงค์ พุ่มนนท์ รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ เพื่อพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิไอซียูให้แก่โรงพยาบาลวชิรพยาบาล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือธนบัตรรัชกาลที่เก้า เอกลักษณ์แห่งองค์พระมหากษัตริย์และความเป็นไทย เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นางวิริศา ปอซอง ประธานชมรมว่ายน้ำเพื่อสุขภาพไทย และนางสาวรินทรพัฒน์ ภูริกรพัฒนวัฒน์เฝ้าทูลละออง พระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมว่ายน้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือรายงานผลการดำเนินกิจกรรม และวิดีโอบันทึกภาพการจัดงาน นางเนตรชนกเตชะจันทร์ รองประธานกรรมการมูลนิธิ Care for Water และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมการประชุมเพื่อการกุศล We Care We Share สมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จากนั้นรองศาสตราจารย์วัชรินทร์ กาสว่างอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาและคณะกรรมการดำเนินงานในการประกวดดนตรีไทยครั้งที่ สี่สิบ ชิงถ้วยพระราชทานเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงาน โอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย รองศาสตราจารย์โรจน์คุณอเนก รองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะทำงาน พร้อมผู้สนับสนุนโครงการจัดนิทรรศการอนำสยามมิตร เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดงานโครงการเรื่องอนำสยามมิตรภาษาเวียดนาม เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกและเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิราชธิดา และโดยเสด็จพระราชดำเนินตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับโลกครั้งที่ สี่สิบสอง ของสมาคมวิทยาลัยศัลยแพทย์นานาชาติแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับการประชุมสมาคมเลเซอร์ทางการแพทย์แห่งเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ สิบเจ็ด และทรงแสดงปาฐกถาพิเศษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรงตำหนักทิพิมานจังหวัดพระนครศรีราชสีมา ทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับโลกครั้งที่ สี่สิบสอง ของสมาคมวิทยาลัยศัลยแพทย์นานาชาติแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับการประชุมสมาคมเลเซอร์ทางการแพทย์แห่งเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ สิบหก ซึ่งเป็นการที่ไทยคลินิกหมุนเวียนการจัดงานในกลุ่มประเทศสมาชิก เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านศัลยศาสตร์ที่เป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงแรม ดับเบิลยู ที ดี เอ็น เอส เดอะ รีสอร์ท กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์จำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน จาก สี่สิบหก ประเทศทั่วโลก ทั้งนี้สมาคมวิทยาลัยศัลยแพทย์นานาชาติหรือ ไอ ซี เอส เป็นองค์กรทางการทูตด้านศัลยศาสตร์และศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมศิลปะ และการศัลยกรรม ส่งเสริมความเข้าใจอันดีงามและความสามัคคีระหว่างศัลยแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ในสาขาที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเผยแพร่ความรู้ด้านศัลยศาสตร์ที่เป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ เช่นเดียวกับสมาคมเลเซอร์ทางการแพทย์แห่งเอเชียแปซิฟิก และสมาคมเลเซอร์ทางการแพทย์นานาชาติ ซึ่งเป็นสมาคมที่มุ่งมั่นในการให้ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยแก่ศัลยแพทย์ทั่วโลก ในการนี้ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ศัลยปฏิบัติท่ามกลางภาวะวิกฤตโลก เรื่องมะเร็งท่อน้ำดีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
Thailand has the sixth highest incidence of liver cancer in the world. The increased annual mortality rate from liver cancer and C A A has heightened our awareness of the grave implications for liver disease. There, there are.